เฮ้ย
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 เรากลับมาแล้วคุณอาร์ต
อ่าฮ่า
บอกเลยว่าวันนี้เว้ยผมนะเนี่ยจะพาคุณเข้าไปสู่สงครามอภิมหาสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจ้าพวกออกกันนี่เป็นไง
เออ เฮ้ย เอาว่ะ
ฟังแล้วน่าตื่นเต้นไหมเฮ้อ
เออ
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลยเอาล่ะในด่านนี้คุณอาร์ตเราอาจจะต้องย้อนอดีตกันสักหน่อยถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราจะไปกันเลยนะพร้อมนะ
อ่ะ
ลุย
พร้อม
ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้นะฮะเขาได้เล่าย้อนกลับไปถึง Master ซิกนัทที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์ของเราอีกทีหนึ่งว่าพวกเขานั้นเนี่ยคือวีรบุรุษที่ต่อสู้กับคู่หูของเขาเพื่อทำการกำราบเจ้าพวกออร์คที่บุกกันเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลเมื่อ150 ปีก่อนเรียกได้ว่าเป็นอภิมหาสงครามของเหล่าออร์คเลยก็ว่าได้เอาล่ะไปติดตามชมกันเลย เอาเลยคุณอาร์ตเรานั้นเนี่ยจะได้รับบทเป็น2ฮีโร่หรือว่าวีรบุรุษในตำนานเว้ยผมนั้นเนี่ยคือซิกนัทส่วนคุณนั้นเนี่ยคือวอลริกส์นะฮะเรียกได้ว่าคุณนั้นคือเอลฟ์ส่วนผมนั้นเนี่ยคือ
อ่า เออ
human นะหรือว่าเป็นมนุษย์เว้ย
เออ
นี่ บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยก็จะมีอาวุธแล้วก็ความสามารถที่แตกต่างกันไปอย่างผมเนี่ยก็จะมีแบบ Chain Lightning Staff นะฮะหรือว่าเป็นคทาแห่งสายฟ้าฟาดของคุณนั้นเนี่ยคือเป็นอะไรเนี่ยดาบสั้นของเอลนั่นเองเป็นไง
นี่
ability ของคุณนี่คือ
นะ
teleport ไว้คุณอาร์ต
เออผมสามารถ teleport ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนของผมนี่อะไรอะเหมือนแบบแกล้งตายอะไรแบบเนี้ยคือ
เฮ้ยแกล้งตายว่ะ
มีประโยชน์อะไรอย่างนั้นเหรอแล้วก็นี่ฮะคุณอาร์ตดูด้านขวาครับเรานั้นนี่ก็จะมีอาวุธนะฮะมาใหม่เป็นกับดักมาใหม่
ครับผม
Mega Boom Barrel Launcher นะฮะต้องบอกว่ามันคือ Trebuchet ไว้คุณอาร์ตก็คือเป็นเครื่องยิงเนี่ยเป็นเครื่องยิง Barrel Launcher ก็คือยิงแบบถังระเบิดออกไปเพื่อทำลายศัตรูของเรา
อ่า อ่า
ส่วนอันข้างล่างเนี่ยเป็น Giant Flip Trap นะฮะก็คือเป็นเหมือนแผ่นที่จะสามารถผลักศัตรูของเราเนี่ยให้กระเด็นไปได้นั่นเองพร้อมไหมคุณอาร์ต
พร้อมดิคนนี้
พร้อมก็ไปกันเลย
Let's go
The Lava Pit สงคราม เมื่อ150 ปีก่อน
เออ โอ้โหภาพอย่างเก่า
Here we are once again, friend
เลยอะ
เอาละสหายวอริก
Warwick, fighting the largest orc
เรานั้นจะต้อง
ฮะ
armies ever assembled.
ทำการปกป้อง
I welcome it, friend Cygnus.
ปราสาทแห่งนี้อย่าให้เจ้าพวก ออกนั้นมันผ่าน
I am
ไปได้แม้แต่ตัว
curious about what drives the orcs.
เดียวเข้าใจไหม
You must admit,
เข้าใจ แล้ว
they are far more willing to die for their cause than our own
คุณดูนี่คุณดูออกนี่มัน วิ่งมาดุบดับดุบ ดับดุบดับนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
mages.
เออ
They're definitely
เรานะนี่จะต้อง
ดูแนวทางดิ
stubborn.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
Or perhaps just stupid.
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรานะเนี่ยจะเลือกอุปกรณ์ของเรากันสักหน่อยคุณ
Nonetheless,
อาร์ต
their numbers are no match for
ครับผม
คือหลักๆเนี่ยในด่านนี้เนี่ยเราเนี่ยจะเน้นทำการป้องกันด้านนอกฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์เราจะมีก็คืออุปกรณ์ที่เขาให้มานั่นแหละคุณอาร์ต2อย่างผมจะวางนี่ก่อนเลย
my strength and your knowledge of rift magic.
ปึ๊บปั๊บ
คุณจะวางอะไรกันพูดสิ
นี่เลยป๊าบ
This could stop an army.
นี่ไงคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณอาร์ต
ผมอยู่นี่
คุณไหนไปไหน
ผมอยู่นี่อยู่ไหนเนี่ยคุณนี้อ่ะ
ไหน ไหนผมอยู่ตรงเนี่ย ทางเดินเนี่ยทางเดินเข้าปราสาทของเราเนี่ยนะ
ผมมาแล้ว วับวับเฮ้ยลงลาวา
ผมได้ยินเสียงอะไรฟึบฟับฟึบฟับวะ
<laughs> ผมลองกระโดด warp ดูแล้วผมตกลาวามาพอดี
เอาไปซะแล้ว เอ้ยจะเฮ้ยโอ้เฮ้ยทำไมคุณ
เออ
teleport ไกลยังวะ
เออผมวิ่งอยู่ไงวิ่งแล้วกด teleport ปุ๊บมันสไลด์ไปเลย
นี่คุณอาร์ตผมเนี่ยจะวางเจ้านี่ไว้นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
trap เพื่อให้พวกมันนะเนี่ยตกลงไปเว้ยไง
อ่าเฮ้ยแต่คุณไม่คุณแบ่งหนึ่งช่องหนึ่งช่องโอ้โหเนี่ยคุณดูดิเออเกินมาเกินมา
แล้ว ฮะ เกินไปเหรอเกินไปเหรอไม่เป็นไรคุณอาร์ต จะไว้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันก็เดินมาโดนนี่ผมนี่จะวางตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะเป็นกำแพงเพื่อป้องกันเดี๋ยวนะ
อ่า
ต้องวางชิดๆหน่อยวะกำแพงเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเนี่ยเดินออกนอกลู่นอกทางของเราเว้ยคุณอาร์ต
เออ อ่านึกออกนึกออกเข้าใจได้
เป็นไง บอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องแบบ ต้องวางแผนให้ดีถ้าสมมุติเราไม่วางตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกมันเนี่ยอาจจะแบบเดินดอกแดกดอกแดกออกแล้วไม่โดนกับดักของเราไงเรียกได้ว่าเป็นปัญหาเอาล่ะผมคิดว่าเราน่าจะวางครบเป็นที่เรียบร้อยนะคุณอาร์ตต่อไป
อ่า อ่า
เหลือตังค์อยู่ 4,000 ผมเนี่ยสามารถวางเจ้านี้ได้นี่มาแล้วผมมาแล้ว
ไหนอยู่ไหนพูดสิ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยเอ้ยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าผมว่าผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่านี่เลย
เอาวางไหน
โบ๊ะเขาให้
เออ
ผมตังค์หมดแล้วว่าคุณอาร์ต นี่แหละ
นี่ผมวาง
เจ้านี่แหละจะทำให้เรานั้นสามารถกำจัดเจ้าพวกออกได้อย่างรวดเร็ว
อ่าจัดไปนี่เดี๋ยวผมวางอีกอันนึงผมกำลังวาง
อ้าว วางไว้เลย
ยากวางเย็นเหลือเกิน
วางได้ไหม
นี่ไงแล้ว
เอาล่ะแล้วเมื่อเราวางครบเป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ตที่เหลือเนี่ยคุณมีแบบว่า เหลือไหมตังเหลือไหม
มี6,000 6,000เดี๋ยวผมวางหนามตรงนี้ให้
วางไว้คุณอาร์ตวางไว้
อ่านี่ไงนี่ไง อุ้ย
ผมกำลังคิดอยู่เว้ยคุณอาร์ตว่าถ้าสมมุติเรานั้นเนี่ย
ว่าไง
วางกับดักไว้ตรงประตูตรงนี้เผื่อว่าพวกมันนะเนี่ยบุกเข้ามาถึงประตูของเราได้เว้ย
อ่ะมันก็ต้องมาเจอหนามนี่ไง
กำแพงธนูเนี่ยวางไว้ให้หมดเลยคุณอาร์ตบอกเลยว่าเท่านี้เราก็พร้อม
เออเนี่ยผมวางธนูให้ด้วย
เราพร้อมเข้าสู่สงครามแล้ว Let's go
เออจริง Let's go ไปกันเลย
Let's play.
ขึ้นนี่รอเลย เราจะทำการยิงถล่มพวกออกให้ราบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จัดไปคุณเฮ นะ
สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โห ตัวมันใหญ่จังวะน่ะมันเดินมาแล้วคุณอาร์ต
เออ มากันเยอะเลย
ยิงไปก่อนเลย
ยิงไปเลย
วู้ ปึ้มโอ้สะใจสะใจยิงไปอีก
เออ นี่ไงแล้วเออปั๊ม
ปั๊ม ยิงเข้าไปคุณอาร์ตเราจะผัดกันยิง
จัดไปคุณเฮ
เพราะว่าถ้าสมมติเรายิงพร้อมกันเนี่ยมันจะแบบ ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ไงนึกออกป่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วถึงประตูเดี๋ยวผมยิงหน้าประตูผมยิงหน้าปากทางขึ้นบันไดให้
เราต้อง มาแล้วมาแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเคผมยิงดักทางที่มาตรงนั้นแหละ
เออ เออ
โอ้ ระเบิดที่ไขว้กันเลยนะ
เออแน่นอนเท่ปะล่ะ
เอาละ ผมยิงนะโอ๊ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาคุณอาร์ต
เออตัวใหญ่มากคุณเบรกมันไว้ให้ดีนะ
ยิงไม่ทันนะดิเฮ้ยคุณอาร์ตมันเดินมาถึงทางขึ้นไอ้นี่แล้วนะ
เออ ผมมาแล้วผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาผมมาดูผมมาเช็ค
เอาละผมใช้ 2อัน
ฝากด้วยคุณนี่
โอเคผมจัดการเอง นี่
เออโอ้ยดิ่งไปดีเออดิ่งไปดี
โอ้โหเรียกว่าเป็นเทคนิคในการสลับพื้นที่ในการยิงระเบิด
ดิ่งไปดี ดิ่งไปดี เออสลับพื้นที่นักสลับนักสลับ
โอ้โหเวียนหัวเวียนหัวแล้วเป็นไงบ้างคุณอาร์ตตรงนั้น
บอกเลย เวียนหัวแล้ว ชิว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 
ชิวเหรอโอ้โหโอ้โห
ชิวเกินชิวเกิน
คุณดูใน minimap คุณดูใน minimap
โอ้โหไม่น่าชิวแล้ว
โอ้โห เรียกได้ว่าพวกออร์คนี่มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยว่ะ
เออมากันเยอะมากันจริง
เอาไงดีวะเนี่ย
มากันเยอะจริง
ผมว่านะเว้ยเราต้องสร้างไอ้ที่ยิงเพิ่มเราต้องช่วยกันยิงสัก 3-4 คนน่ะแต่เล่นได้แค่2คนนี่หว่า
เออ เออเล่นได้สองคนคุณนี้
ไม่ต้องห่วงคุณอาร์ตผมนี่สลับยิงด้านหน้า
ไปไหนไปไหน
สลับยิงด้านหน้ากับตรงฝั่งนู้นอยู่
ไอตัวจี๊ดไอตัวจี๊ดไปไหนตัวจี๊ดไปไหน
เป็นไงบ้างคุณอาร์ตสถานการณ์เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สถานการณ์มันกำลังจะถึงหน้าประตูแล้ว
หมดแล้ว ตอนนี้หมดแล้ว
เออโดนโดนโดนกับดักไปดิ
หมดแล้ว เอ้ย ทุกอย่างไปได้ด้วยสวย
เออ
<laughs> ทุกอย่างไปได้ด้วยดีเอาละเอาละ
เออ เออดูสวยดูสวยเออเออโดนโดนไปดิ
ไป ยิงตรงสะพานบ้างแล้วกัน
โดนโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ
หมดแล้วหมดแล้วคุณอาร์ตหมดแล้วเหลือไม่กี่ตัวเท่านั้นผมมาแล้ว
ยิง
ช็อตมัน
ยิงยิง นี่ไงนี่ไง
นี่ไงช็อตมัน
นักยิงนักยิงผมอะนักยิงเออนักยิงนักยิง
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอนี่ไงหมดยังหมดยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์
เออ
ผ่าเปรี้ยงเรียบร้อยโอ้
ล่วงไปดิ
โอ้คุณอาร์ต
เออ
เราสามารถจัดการมันได้แต่ผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยน่าจะไม่เพียงพอเราควรจะมีอะไรมาเพื่อ
ไง
ป้องกันมากขึ้นไปกว่านี้
ผมตั้งไอ้ที่ยิงไว้ตรงนี้ให้คุณนี้เอาไหม
โอเคตั้งไว้เลยตั้งไว้เลยเราเนี่ยจะต้องเตรียมการป้องกันให้พร้อมทั้งหมดเฮ้ยจะว่าไปเนี่ยคุณอาร์ต
ผมตั้ง เราจะตั้งตรงไหนดีวะคุณนี้
แถวเนี้ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อ่ะนี่ตรงนี้โอเคป่ะ
ผมเนี่ยกำลังคิดว่าถ้าสมมติเราทำแบบเขาวงกตให้พวกมันเดินน่ะ
เออมันจะแบบเดินช้าลงเว้ยเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวผมกำลัง
ขายของ
พยายามสร้างอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ
เราสร้างเขามงกตตั้งแต่ตรงนี้เลยไหม
ตังพอป่ะเนี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ตรงนี้ดีกว่าคุณอาร์ต
อย่างน้อยคือถ้ามันหลุดขึ้นมาก็เรียบร้อยนะ
นี่เราจะเริ่มแบบเขาวงกตตรงนี้เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะต้องเก็บตังค์ทำทางเดิน ให้พวกมันนั้นเนี่ยเดินยากที่สุดเท่าที่จะยากได้เว้ย
เออแต่ประเด็นคือผมลื
อ้อมทางไหนดีวะ อ้อมทางไหนดีวะ
มเอา barricade มา
คุณไม่ได้เอามาอย่างนั้นเหรอให้ตายสิเฮ้ยคุณตังเหลือเท่าไหร่คุณตังเหลือเท่าไหร่คุณอาร์ต
เอ อ
ฮะ
ผมมาตังเหลือ 3,000
เอาผมขายนี่แล้วกันอ่ะคุณมาวางกับดักตรงนี้แทนผมนั้นเนี่ยจะไป
กับดักอะไรเอากับดักอะไร
ไอ้ trap flip trap ไงเราจะผลักมันลงลาวาให้หมดเลย
โอเค จัดไปเดี๋ยวผมผลักต่อ
แล้วเดี๋ยวผมแล้วเนี่ยจะ วางเป็นนี่เลยเอาเป็น นี่แหละ ผมคิดว่าการวางกำแพงน่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการตอนได้แค่นี้แหละคุณอาร์ตตังหมดแล้ว ใช่
ได้แค่นี้ใช่ไหม
ตังผมหมดแล้ว มีให้ใช้แค่นี้แหละตอนนี้นะ
เออชีวิตดีๆ
ให้ตายสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยผ่านไปเรื่อยๆเว้ยคุณอาร์ตเราก็จะมีตังค์เพิ่มลุย
นี่ไงเดี๋ยวพอเวลานั้นมันเดินมานี่นี่ก็โดนตรงนี้อีกอย่าเดินมาทางนี้อย่าเดินมาทางนี้
แต่เดี๋ยวต่อไปผมจะปิดตรงนี้เว้ย
เดี๋ยวคุณค่อยขายแล้วผมมาวางไว้ตรงนี้แทนแค่
ได้บอกเลยว่า
จัดไปจัดไป
ไม่มีปัญหาเอาละคุณอาร์ตสงครามเริ่มต้นขึ้นแล้วเรามาดักยิงทางจุดเกิดมาก่อน
ไปเลยคุณดักยิงเลย
เล็งไว้เล็งไว้ โอ้มันมาแล้วยิงไปก่อนเลย
คุณดักปากทางผมดักตรงมุมนี้
ยิงไปแล้วยิงรัวๆ
ผมดักมุมนู้นคุณดักซ้ายผมดักขวาอย่างงี้
ปั๊บ ยิงไปยิงไปคุณอาร์ต บอกแล้วว่าจะไม่มีออกตัวไหนที่สามารถย่ามกรายเข้าสู่ปราสาทของเราได้ ทำไมรู้สึกว่ามันมาถึงด้านหน้าแล้ววะคุณอาร์ต
จริง <laughs>
รู้สึกเห็นด้านซ้ายไหมนะ
คิดไปเอง
มาถึงทางขึ้นแล้วนะ
คุณคิดไปเอง คุณคิดไปเอง
เฮ้ยคุณอาร์ตคุณควบคุม 2อันนี้เลยคุณยิงอันนั้นเสร็จคุณมาขึ้นอันนี้ต่อเดี๋ยวผมนะเนี่ยไปดูอีกอันนึงโอ้โห
คิดไปเองหรือเปล่า ได้เลย
เห็นออกปิวตีลังกาแล้วรู้สึกมีความสุขเหลือเกิน
ได้เลย ได้เลยจัดไปผมนักสับผมนักสับอยู่แล้วผมนักสับแบบสับเป็นกิจวัตรรับประจำวันผมบอกแค่นี้
เอาละ สับไปคุณอาร์ต เอาจริงนะ ผมมองว่าไอ้เครื่องยิงอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างเปล่าประโยชน์เลยว่ะคุณอาร์ต
เยอะ
มันเล็งยากอะมันยิงไม่โดนอะ
แล้วเราลงไปตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหออกปิวออกปิวแต่ไม่ห่วงคุณอาร์ตเราน่าจะสามารถจัดการได้เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะคอยดูใน minimap ว่ามันนั้นเนี่ยมีตัวไหนรอดพ้นมาได้บ้าง
ได้เลยคุณนี้
คุณก็ยิงตรงนั้นไปก่อนแล้วกัน
ได้เลยผมยิงแบบชิวจัดผมชิวเกิน
ผลักเข้าไปผลักเข้าไป นี่ไงผมก็ยิงโดนเหมือนกันนะ
นี่ไงผมบอกเลยของจริง
แต่ มันโดนไม่เยอะมาถึงนี่แล้วว่ะเอาละเล็งตรงนี้แหละเล็งตรงนี้ เฮ้ยอย่าเข้ามา
นี่เลย ของจริง
ออกไป
ของจริงผมอะของจริง
เปี้ยงเปี้ยง มันหลุดมาแล้วมันหลุดมาแล้ว อย่าเข้ามา
นี่ไง อย่ามาอย่ามาอย่ามาแหยม
นี่อะ ไฟช็อต
อย่ามาแหยมกับพี่น้อง
มันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้วไอ้นี่วิ่งเร็วเหลือเกินยิงไม่โดนแต่ไม่ห่วงเรามีกับดัก
ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่แล้วเฟี้ยวเหรอ
ชั้นสอง เรามี
ตัวใหญ่แล้วเฟี้ยวเหรอ
ยิงไม่โดนด้วย
ตัวใหญ่แล้วเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเกินตัวใหญ่เฟี้ยวเกิน
นี่ไงช็อตมัน ตายไหมตายโอเค เป็นไงบ้างเฮ้ยสถานการณ์เราควบคุมได้อยู่ตัวใหญ่มาแล้วอ่ะ
เออ ตัวใหญ่มาจริงมาจริง
นี่ไงเอาตรงนี้ก่อนเลยป้ามทำไมเรื่องเหมือนมันไม่เป็นไรเลยวะฮะ
มาจริงคุณนี่มาจริง เออ
มันไม่เป็นไรเลยอย่างนั้นเหรอเรียบร้อยร่วงไป
เหมือนมัน
ผมรู้แล้ว
เออมาแล้วผมมาช่วยผมมาผมมา
คุณอาร์ต
ผมมาผมมา
อันนี้ มีประโยชน์คือดักยิงมันตรงนี้นี่แหละ
นี่ไงยิงธนูยิงธนูใส่นี่ไงเราหัวแตก
ผมว่า อันนี้ใช้ได้อยู่คุณอาร์ตใช้ได้อยู่
เรียบร้อย
trebuchet อันนี้ใช้ได้อยู่
จะได้อยู่นะ เออคอยสบายใจหน่อย
เรานั้นเนี่ยก็ จะให้มันนั้นเนี่ย เดินติดอย่างนี้
เออ
แล้วก็มาอย่างนี้
นี่ไงแล้ว
อ้อมมานี่
พอมันติดก็โดนหนามอีกเออ
ตังหมดแล้วว่าคุณอาร์ต
เอาหมดจริงเหรอ
ตังหมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวต่อไปนะต่อไปใช่ป่ะเราก็ให้มันเลี้ยวมาทางนี้เลี้ยวมาทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะโดนแบบธนูที่เราจะวางไว้เป็นแถบอย่างนี้เว้ยเห็นไหม
เออ ฮะ
โอ้บอกเลยว่าเข้าแผนเอาต่อเลยคุณอาร์ต
นี่เลยผมวางตรงนี้ให้เต็มที่เลย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอดีมากดีมาก
เออผมวางไว้ให้เลยนะ
แต่ตอนเนี้ยสงครามเริ่มแล้วคุณอาร์ต
ไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่นผมอะบอกเลย
มา แล้ว ดักยิงก่อนเลยแล้วกัน
เอาละจุดเดิม
แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา
มันวิ่งมา วิ่งมา
มาแล้วยิงก่อนเลย
ยิงไปเลย
ซัดเข้าไป
นี่ไงคนละฝั่งเป็นไงเขาเรียกปิดทางระเบิดปิดทาง
โอ้ย มีความรู้สึกสะใจป้ามป้าม
เออ ปัง
เอาจริงนะถ้าสมมุติเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วได้ยินเสียงระเบิดแบบปุ้มอ่ะ มันต้องสะใจมากกว่านี้แน่ๆคุณนัท
เออ เออเราได้เห็นพวกออกมันกระจุยกระจายคนนี้ก็จะเออเออ
เอามัน ผมว่าชิ้นส่วนแบบกระจุยกระจายแขนขานี่เละเทะ
เออ แบบเห็นแล้วแบบปิดตาชื่นใจกันไม่รู้เหมือนเราเสพติดความรุนแรงอะไรวะ
การทรมานเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของพวกเราเว้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยมันเดินมาตรงหน้าปากทางว่ะผมยิงก่อนผมยิงก่อนผมยิงก่อน
ยิงไปยิงไปคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยลดจำนวนทางออกมันมา
ผมยิงก่อนผมยิงก่อนผมยิงก่อน เออ
มาเยอะจังวะ
เออมาเยอะเกินมาเยอะเกิน
จะบ้ากันละมัง เหมือนมันมาแบบมี wave ย่อย wave แยกมาอีกแล้วเนี่ยมันมา wave 2 แล้วเนี่ย
เออมากันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กปล่อยมันโดนกับดักตายอยู่แล้วคุณอาร์ตเปล่าวะ
ยังไงนี่ ยังไงนี่ ยังไงนี่มันมีตัวใหญ่ด้วยดิ
อะไร
เออ
คุณใช้
ไอตัวเล็กไอตัวจี๊ด
ไอ้เครื่องยิง barrel launcher นั้นเลยใกล้ๆอ่ะตรงระหว่างทางที่มันเดินในเขาวงกตอ่ะ
ตัวจี๊ด ผมยิงธนูนี่ไงยิงธนูยิงธนูเออเออโดนธนูไปดิ
เราน่าจะสามารถจัดการมันได้ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างไปได้โอ้ย
ก็โดนธนูไปดิ
เยอะจังวะน่ะ
จริงวันนี้เยอะเกิน
เยอะจังวะน่ะ ยิงเข้าไป อย่าให้มันรอดมันได้
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เออโดนธนูไปดิ
ยิงเข้าไป
โดนธนูโดนธนูโดนธนูผมโดนธนูผม
วางเขาให้ นี่ผมลดจำนวนได้เท่านี้เองเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยคุณก็ลดได้เยอะอยู่นะ
เอาอยู่เอาอยู่เราทำได้ดีเราทำได้ดีคุณอาร์ต
เออ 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 เราทำได้ดีคุณนี่เราทำได้ดี
ปัง ยิงซัดเข้าไป
ล่วงไปดิล่วงไปดิ
หมดแล้วจะหมดแล้ว เหรอวะทำไมมาไม่หยุดเลยวะเนี่ย
นั่นดิ มาไม่หยุดเลยจริง มาไม่หยุดจริง
โอ้ยเฮ้ยผมว่าหมดแล้วหมดแล้วชุดสุดท้ายแล้ว ตรงทางเดินมาหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยคุณอาร์ตผมเห็นหัวกะโหลกผมเห็นหัวกะโหลก
หัวกะโหลกอยู่ไหน
อยู่ตรงทางออกมา
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บให้
คุณมี teleport ใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวผมวิ่ง teleport ปุ๊บ
เราเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บหัวกะโหลกก่อนเพราะว่าหัวกะโหลกเนี่ยมันจะทำให้เราได้กะโหลกเยอะเอาไปอัปเกรดกับดักของเรา
จัดไปตรงนี้
เอาละผมว่าเราเคลียร์แล้วตรงนั้นอ่ะ ที่เหลือตรงนี้เลย
ล่วงไปดิ
มาแล้วผมมาแล้ว เหลงยิง ปัง
โดนนะไปดิโดนแล้วล่ะ
ปัง
โดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ
เอาดิเอาดิหมดยางหมดยางหมดยาง
เหลืออีกหนึ่ง
หมดยางอ่ะตายไหมตายไหม ตายไหมเรียบร้อยคุณนะฮะเก็บของเก็บของ
ผมมาแล้วผมไปกระโหลกให้
คุณไปนู่นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอยู่นู้นอ่ะ
ตาดา
คุณไปโคตรไวเลย เอาละเอาละ
teleport
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ นี่เลยจังหวะนี้เราไปต่อกันที่ ตรงนี้เดี๋ยวนะเราบีบให้มันเดินมาตรงนี้นี่เราบีบให้มันเดินนี่คราวนี้มันก็จะเดินชิดนี่มาเดินชิดนี่มาเสร็จปุ๊บมันก็เดินมาตรงนี้แล้วมันก็จะออกมาตรงนี้และในระหว่างทางนี้เนี่ยผมก็จะวางแบบ เป็นหนืดๆให้มันเดินช้าๆนิดนึงแต่ตอนนี้ตังผมหมดแล้ว
เนืด
ตังผมหมดแล้ว
เนืดนี่ทุกทิศทุกทาง
ผมมีแค่นั้นแหละใช่
โดนทุกทิศและโดนทุกทาง
จะว่าไปผมลืมบอกคุณไว้ว่าผมเนี่ยเปลี่ยนแบบธนูของผมเนี่ยให้กลายเป็นธนูไฟเหมือนคุณละ
เฮ้ยจริงป่ะ
เพราะว่าผมเอามา combo กับไอ้ชาแถบของผมเว้ยผมไปอัปเกรดให้มันแบบโดน damage ไฟที่แบบแรงยิ่งขึ้น
อ๋องี้นี่เอง
เอาละผมพร้อมแล้วคุณอาร์ต
พร้อม
แต่จะว่าไปไอ้กับดักธนูที่ครั้งที่แล้วผมแปลว่าแบบมันเป็นเจาะเกาะจริงๆมันไม่ใช่นะเว้ย
อ้าวแล้วมันเป็นอะไร
มันแค่ทะลุทะลวงศัตรูเท่านั้น คือมันทำให้แบบโดนเป้าหมายเพิ่มมากขึ้นเว้ยคุณอาร์ตเหมาะกับการแบบเจอศัตรูเยอะๆแบบนี้ แต่จริงๆเนี่ยไฟมันก็อาจจะมีประโยชน์กว่าเอาละคุณอาร์ตพร้อม
Let's go
wave ที่4ไป ไป ไปเลยยาวไปวัยรุ่นเราต้องผ่านไปให้ได้คุณอาร์ต มาแล้วเสียงแต่รั่นแล้ว
มาเลย
ยิงดักไปก่อน
นี่เขาเรียกว่าปิดทางเป็นไงแล้ว
ไปเลย
มุ่งไปเลย
ผมหวังว่านะเว้ยเรานั้นเนี่ยจะได้แบบ หัวกะโหลกเพิ่มอีกเราจะได้เก็บกะโหลกไปอัปเกรดกับดักให้ดียิ่งขึ้นจะว่าไปเนี่ย
จริงคุณนี่
ถ้าสมมติเราอัพแบบพวกนี้มาแบบเต็มพิกัดนะเว้ยมันอาจจะแบบจัดการเจ้าพวกออกได้แบบอยู่หมัดกว่านี้ก็ได้
มันแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ย
ยิงเข้าไปคุณอายิงเข้าไป
ยิงอยู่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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โดนตัวใหญ่โดน
ยิงเข้าไป
โดนดิ
อย่าหยุดยั้ง
โดนดิ โดนดิ
อย่าหยุดยั้ง
ผมไม่หยุดผมไม่ยั้ง
ยิงเข้าไป
คุณนี่ฝากด้วยนะผมไปแล้วผมไปจัดการให้
ได้เลย ยิงเข้าไปเอาละสลั
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
บแล้วสลับแล้วสลับยิงสลับยิง
เออล่วง
สเต็ปสลับยิง
เออ เออเออสลับยิงเออเออ
เอาละเว้ย บอกเลยว่านี่แหละ นี่แหละสองสหายอย่างพวกเราเนี่ยสามารถจัดการได้อยู่แล้ว
แน่นอน
ไปคุณอาร์ตไป โอ้ยเวียนหัว
เวียนหัวเฉย
ขึ้นลงลงเวียนหัว
ใจเย็นคุณนี้อย่าเพิ่งเวียนหัวอย่าเพิ่งอ้วกแตกคาไอ้เครื่องยิงแล้วกัน
เฮ้ยไปเลย เป็นไงบ้างคุณอาร์ตมีตัวไหนผ่านกับดักมาได้ไหม
โอ้ชิว ผมบอกเลยว่าชิวเกินกับดักคุณเนี่ย
เขา วงกตของเราเป็นไงบ้าง
โคตรดีผมบอกเลยอย่างเอาเรื่อง
บอกเลยว่าเราเนี่ยต้องใช้แบบสมองไงเราต้องมีสมอง
เฮ้ยนี่ไงได้กระโหลกเพิ่มแล้ว
เฮ้ยโหเยี่ยมไปเลยคุณอาร์ตบอกเลยว่าจบด่านนี้เนี่ยเราเนี่ยจะแบบแห่ไปอัปเกรดกับดักอภิมหากับดัก
เออเก็บให้ละ
แบบมหาศาล
เออ บอกเลยว่าอิ่มอิ่มจัดๆอ่ะอิ่มกะโหลกจัดอ่ะผมบอกเลย
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
นี่ไง
ทางคุณเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหอยู่กลางสะพานไปไหนไม่ได้ถือว่าป้องกันได้ดีโอ้โหดู flip trap ฮะเรียกได้ว่าผลักศัตรูได้เนี่ยร่วงลงแบบลาวาฝั่งซ้ายไปหมดเลย
เออ เออ
ส่วนเอ้ยตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว
ชิว
เอาละจากยิง
ยิงยิงผมยิงผมยิงไม่หยุด
โอเค
นี่ไง
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดหน้าที่ของผมแล้วตรงนี้ เอาละ
มาเด้ก็มาเด้
มาแล้ว
โดนหนามโดนหนามนะโดนหนามนะเรียบร้อย
มาแล้วปัง ยิงเข้าไป ปัง
เออ
กลางสะพาน ใหญ่มันรอดไม่ได้
เฮดช็อต
มา หลุดมาหลุดมาเหรอหลุดมาเหรอ
เออหลุดมาเหรอหลุดมาเหรอล่วงไปดิ
อุ้ย ร่วงตกไปแล้วเฮ้ยคุณอาร์ตเป็นไงถือว่าเราทำมาได้ดีทุกอย่างง่ายทุกอย่างมันง่ายมากๆเอาละ
โอ้โห ของจริง เออไอ้ใจ
วางคาแท็บเพิ่มตรงนี้คุณอาร์ต
ว่าไงมา
นี่ ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมวางเองก็ได้ นี่เงินมันเหลือเงินมันเหลือใช้เงินกันบ้างใช้เงินกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวนะ
นี่ เออเออเออ เออเงินมันเหลือเกินเงินมันเหลือเกินนี่วางสองฝั่งไปเลยแล้วกัน
อะไร สองฝั่งเลยเหรอฝั่งนี้มันจะโดนเหรอฝั่งนี้มันจะโดนเหรอคุณอาร์ต
เออ ไม่รู้ว่าวิ่งมามันก็อาจจะโดนนะ
มันเนี่ยมันเดินมาตรงนี้มันหลุดระยะเว้ยระยะมัน1 2 3 3ช่องฉะนั้นเนี่ยเราเก็บไปแบบว่าไปใส่นี่ตรงนี้คุณอาร์ตตรงนี้นี่
อ่ะ โอเคผมลบละ ตรงนั้นตรงนั้นนะ
นี่ไงด้านหลังเนี่ยหันหลังหันหลัง
นี่นะ
ไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยหน้าผมนี่
เออตรงนี้มันเดินมาตรงไหนอีกมันเดินมาตรงนี้
เอาละ หมดละหมดแล้วผมคิดว่าหมดละ
หมดแล้วละ
หมดละผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยก็น่าจะจบสิ้นแล้วที่เหลือเนี่ยมันก็จะเข้ามาตรงนี้ซึ่งถ้าเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็นกับดักธนูไว้ตรงนี้เหรอ
โอเค
นี่เหรอ หรือว่าเราจะแบบ ทำทางเดินมาอย่างนี้ ให้มันเดินอ้อมมาไกลๆอย่างนี้
เดินอ้อมหน่อยเดินอ้อมหน่อย
ตังหมดแล้วว่ะคุณอาร์ต เนี่ยคุณก็วางนี่ ไว้ตรงกำแพงฝั่งนี้ได้
นี่ผมก็วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้
พร้อมคุณอาร์ตผมพร้อมแล้ว
พร้อมดิ
พร้อมเข้าสู่สงครามอีกครั้งหนึ่งแล้ว wave สุดท้ายแล้วคุณอาร์ตเราต้องทำให้ดี
จัดไปตรงนี้
จะไม่มีออร์คตัวไหนที่สามารถผ่านไปได้เฮ้ยแคร็ก
ยังไงสิมันคือบอสใช่ไหม
ใช่
เราไม่เคยกลัวอยู่แล้วบอสเบิร์ดอะ
แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้เหมือนมันมีเสียงกระซิบมันบอกว่าเราควรจะจัดการมันให้เร็วที่สุดเพราะว่าเจ้านี่เนี่ย มันแบบ remove trap ได้เว้ยคุณอาร์ต
เฮ้ย
ผมฟังจากเสียงที่มันพูดมาเมื่อกี้อ่ะ คุณเห็นไหมมันเดินดุกเด็กดุกเด็กมาน่ะเราต้องจัดการมันยิงมันยิงใส่ตัวมันอย่างเดียวเลย มันต้องตายแหละผมบอกแล้วมันต้องเจ็บหนัก
ยิงดักหน้ามันเลยผมอะ
โดนมันอะดักหน้าเกินไปว่ะนี่มันจะถึงแล้วคุณอาร์ต
ถึงประตูแล้ว
โดนปะเนี่ยไม่โดนเลย
นี่ไงโดน
ไม่เป็นไรไปยิงกองทัพข้างหลังก่อนแล้วกัน
เฮ้ยคุณยิงไปก่อนคุณยิงกองทัพไปก่อนเดี๋ยวผมไป
คุณไปจัดการมันดิเดี๋ยวมันหยุด แถบเรา จัดการมันฆ่ามันให้เร็วที่สุดคุณอาร์ต
จัดให้เฮ้ยโอ้ยมัน disable trap มันไม่ได้ remove แต่มัน disable ของเรา
ก็คือหยุด trap ของเรานั่นแหละ
มันเป็นการแบบหยุดไม่ให้ trap เราทำงานตรงนี้
ใช่แล้วเราจะทำไงกับมันดีคุณอาร์ต
ไม่เป็นไรผมสามารถเอามันอยู่
มันจะตายหรือยัง
ตายแล้วอีกนิดเดียว
เอาละผมมาช่วยแล้วปังตายแล้วไม่ตายมันยังไม่ตาย
อีกนิดเดียว
เฮ้ยโอ้ยไอ้นี่มันยิงไม่ได้ ไอ้เครื่องนี้มันยิงไม่ได้
มัน disable
นี่ไงเรียบร้อยมันตายแล้วมันตายแล้ว
โธ่ไม่ธรรมดาพวกเราอะ
และใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ยเป่งแล้วคุณอาร์ต เป่งแล้ว ใช้กลับมาใช้ได้แล้วกลับมาใช้การได้แล้ว
ผมใช้ฟันเฟืองผมใช้ skill ฟันเฟืองผมให้มันกลับมาใช้งานได้
โอเคอันนี้ผมก็
ดาวด้วย
แล้วคุณดูดิออกไปมาอย่างเยอะคุณอาร์ตฝากคุณจัดการด้วย
ยิงเลยยิงเลยคุณยิงเอง
ไปดักตรงนี้ก่อนมาเยอะมากมาเยอะมาก
ชิวชิว
มาไม่พักเลยมาไม่พักเลย
มาไม่หยุดมาไม่หยุด
แต่อย่างน้อยเนี่ยเรากำจัดตัวปัญหาไม่ได้แล้วไอ้ตัวปัญหาไม่อยู่แล้ว
คุณไม่ต้องห่วงไอ้เขาวงกตของคุณเฮนี่มันใช้ได้ผลดีจริง
ๆบอกเลยว่าของเจ๊ง เจ้าพวกออกหน้าโง่พวกนั้นเนี่ยมันไม่มีทางผ่านพ้นไปได้อยู่แล้ว
แน่นอน
ยิงเข้าไปนะยิงเข้าไป
ยิงอยู่ยิงอยู่ มันต้องเกลียดธนูกันไปข้างหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันจะหมดแล้วคุณอามันจะหมดแล้ว
ชิวเกิน
เวียนหัวเหลือเกิน ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมนั้นเนี่ยค่อนข้างจะหน้ามืดหน้ามืดกับการป้องกัน
หน้ามืด
นี้มากใช่เอาละเหมือนว่าจะเคลียร์แล้วคุณอาร์ต
นี่ไง headshot เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามันเคลียร์คุณเห็นหัวกะลุงหัวกะโหลกไหม
พยายามหาก่อน
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวผมวิ่งไปหา เก็บแต้มตรงนี้ก่อน เอาละ ปึ๊บปึ๊บ วิ่งหาไฟช็อตไฟช็อต ไฟช็อตไฟช็อต
มีไหม
ไม่มีไม่เห็น
ไม่มีไม่เห็นกลับไปกลับไปกลับไป
ใช้พลังแกล้งตาย
เอ้ยแกล้งตายเฉยอะไรวะเนี่ย
เหมือนว่าแกล้งตายแล้วมันจะฮิวร่างกายผมด้วยนะเหลือตัวท้ายแล้วคุณนัทเหลือตัวท้ายแล้ว นี่ไง เยอะจ้ะ เยอะเยอะเจ้ victory เอาไป5กะโหลกคุณอาร์ต
อิ่มเอ็มไปเลย
บวกไปอีก7แต้มนี่ แล้วก็ปลดล็อก Ice Amulet นะฮะแล้วก็ Rift Lord Unlock นะฮะเรียกว่าเป็น ภารกิจที่ยากขึ้นไปอีกซึ่งเราจะยังไม่เล่นคุณอาร์ตเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเหนื่อยแล้ว เฮ้ยจะว่าไปก่อนที่จะไปเนี่ยเรามาดูกับดักกันบ้างนะผมเนี่ยได้แอบไปซื้อกับดักอันนี้มา มีคุณผู้ชมบอกว่ามันโกงมากๆเว้ยคุณอาร์ต
มันคือกับดักอะไรพูดสิ
Ceiling Laser นะฮะหรือว่าเป็นกับดักที่แบบเอาไว้ติดฝ้าเพดาน เป็นเลเซอร์ยิงลงมาคุณลองกดเข้าไปดูเว้ย
ไหนวะเซลเอ้ยเห็นแล้ว
ผมได้ทำการซื้อมาและอัปเกรดมันจนเต็มและลองใช้จนสามารถเพิ่มเลเซอร์ได้แบบว่าโคตรถี่ยิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โห ถามจริง
ไว้เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาลองกันใน part หน้านะฮะส่วนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยมีกะโหลกกันค่อนข้างเยอะแล้วผมมีอยู่80กะโหลกเว้ยคุณอาร์ต
คุณมี80ผมมีแค่7เอง
<laughs> คุณรีบไปเก็บมาเพิ่มเลยนะเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราจะแบบหากับดักนะเนี่ยไปทรมานเจ้าพวกออร์คเพิ่มเติมกันเว้ยเอาแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการย้อนอดีตเข้าสู่สงครามใน150 ปีก่อนที่ฮีโร่ของเรานะเนี่ยทำการกำราบเจ้าพวกออร์คป้องกันเจ้าพวกออร์คที่มันบุกปราสาทของเรามาและมาดูกันว่าใน part หน้านั้นเนี่ยพวกเรานั้นจะทำการอัปเกรดกับดักของเรามาเพื่อจัดการเจ้าพวกออร์คอย่างไรอย่าลืมติดตามชมกันแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะ bye จ้า